สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
เอาข้อเข่าก่อนมีสาเหตุไหมฮะ
เป็นปกติเป็นคนที่ชอบขับรถออกต่างจังหวัด
ครับ
ไกลๆแล้วก็นานๆค่ะ
เพื่อไปเที่ยวหรือทำงานฮะ
ไปเที่ยวไปกับครอบครัวบางครั้งก็ไป ทำงานด้วย
ขับเอง
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าฮะ
พอขับไปถึง เดินไม่ได้ค่ะ
หืม
มันจะล็อกแบบล็อกอยู่อย่างนี้เลยค่ะ
เป็นรถเกียร์อะไรฮะ
ออโต้ค่ะ
เกียร์ออโต้ด้วยเหรอฮะก็ล็อกเข่าขวา
ค่ะล็อกข้างนี้ไว้
เพราะเกียร์ออโต้จะใช้ข้างเดียว
ใช่ค่ะ
มันล็อก
ข้างนี้ขยับได้ไม่ค่อยปวดเท่าไหร่แต่ข้างนี้มันจะแบบกึก อยู่ท่านี้เลยค่ะ
แล้ว
ถ้าเกิดว่าพี่น้องอะไรเงี้ยจะเข้าห้องน้ำหรือว่าอะไรเงี้ย พอจอดรถที่ปั๊มปุ๊บต้องค่อยๆเอามือช่วยยก ขึ้น
แล้วก็เอาขาออก
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห ทำไมมันไม่มีแรงหรือมัน
มันเจ็บแบบเจ็บมากอะค่ะ
เจ็บใน
เจ็บในเฉพาะตรงนี้ค่ะ
เคยกระแทกหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่เคยเกิด แล้วอยู่ดีเป็นก็ไม่ทราบ
ไม่ทราบค่ะตอนแรกคิดว่าเป็นกรรมพันธุ์ของคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อเป็นโรคเกาต์
ครับ
แต่คิดว่าเอ๊ะตัวเองเป็นเกาต์หรือเปล่า
เกาเป็นกรรมพันธุ์ไหมฮะอาจารย์
เป็นกรรมพันธุ์ได้ส่วนหนึ่งค่ะ
ก็เป็นไปได้นะฮะอ๋อเกาก็เป็นกรรมพันธุ์ได้อ่ะเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะประมาณสัก 2-3 ปีก็จะ
ต้องขับนานแค่ไหนถึงเป็น
ปกตินั่งเก้าอี้อย่างนี้ก็เป็นได้ค่ะก็เป็นแล้ว
นั่งๆเดี๋ยวก็เป็นเลย
ก็จะปวดสองข้างแต่ถ้าขับรถจะปวดข้างเดียว อาทิตย์หนึ่งต้องนวดประมาณ 2-3 ครั้ง
ไปนวดก็หาย
ก็ดีขึ้นพอกลับมา
พอเป็นก็
หานั่ง นานๆหรือว่าขับรถก็เป็นเหมือนเดิม
ไม่ไปหาหมอ
ไม่ค่ะ
อาจารย์สันนิษฐานว่าจะเป็นอะไรดีฮะ
เหมือนกับเส้นเอ็นยึดอะนะฮะเพราะคิดว่าคงไม่ใช่ข้อเข่าเสื่อมแน่เลยเนื่องจากยังดูสาวอยู่เลย
ยังสาวยังไม่น้ำหนักเยอะ
นะแล้วก็ตัวก็ผอมอย่างเงี้ยคงไม่เป็นแต่มันเหมือนกับว่า อยู่ท่าเดียวเป็นเวลานาน
ครับ
นะฮะแล้วมันจะเกร็งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
หรือเวลาเรานั่งเนี่ยปกติถ้านั่งอย่างเงี้ยนะตัวอาจารย์เองก็เกร็งนะเนี่ยไม่ได้สบายเลยนะ
ใช่ค่ะ
คือมันต้องนั่งแบบระวังใช่ไหมฮะให้เข่ามันชิดกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกร็งนิดๆอ่ะนะคะ
ก็มีโอกาสเป็น
ค่ะ
ก็มีโอกาสเป็นได้ถ้าเราทำอยู่อย่างนั้นนานๆและยิ่งขับรถเนี่ยมันใช้ขาข้างเดียวเหยียบเอาไว้เดี๋ยวเหยียบคัน
เส้น
ค่ะ
เร่งเดี๋ยวเหยียบเบรกเดี๋ยวเหยียบคันเร่งเดี๋ยวเหยียบเบรกอะไรเงี้ยนะมันก็จะเกิดความเครียดกับขาขึ้นโดยเฉพาะที่เข่า
ครับ น่าจะเป็นกล้ามเนื้อ
นะ น่าจะเป็นเส้นเอ็น
ใช่ค่ะ
เส้นเอ็น
ยึดค่ะ
แล้วพอประมาณสัก 2-3 ปีอย่างเงี้ยค่ะ จะ ปวดที่แขนปวดตามข้อค่ะตามข้อแขนเวลาหลับกลางคืน ตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะไม่มีแรงยกแขน มันจะปวดแบบลึกเข้าไปเหมือนในข้อหัวเข่าอะค่ะ
ในกระดูกเลยแต่นี่มาเป็นที่ข้อศอก
หาปวด หาจะลามมาที่แขน
ซ้ายขวาเลย
ค่ะ
หาหมออีกไหม
ไม่ค่ะไม่เพราะว่าปกติโรคประจำตัวเป็นความดันสูง
อือฮะ
สูงมากค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ถ้าสูง180
180ล่างตัวล่างเท่าไหร่ฮะ
ตัวล่างประมาณ98
ก็ไม่สูงมาก
98
แล้วใครคุณหมอบอกว่าเป็นความดันสูงเหรอ
ค่ะนี่รักษาอยู่แบบเป็นโรคประจำตัวเลยค่ะ
โอ้เหรอฮะ
ต้องกินยาทุกวัน
อุ้ย
ต้อง
คือมันก็ถือว่าเริ่มแรกแล้วเพราะว่า90 นี่คือ
อืม
borderline แล้วใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ถ้าเกินอันนี้98ขึ้นไปตั้ง8นะตัวล่างอ่ะเรียกว่าเยอะนะ
ค่ะ
อืมอืม
และข้างบน180คือถ้าประมาณ130 140มันก็โอเคนะฮะอาจจะคุมอาหารเอาแ
ครับ
ค่ะ
ต่ถ้า ถึงขั้นนี้ก็ต้องคุมด้วยยาแล้วฮะ
อ๋อตอนความดันเนี่ยคุณหมอ
คุณหมอให้ทานยาทุกวันค่ะแต่ว่าปวดเข่านี่จะเข้าไปนวดแผนโบราณทุกอาทิตย์
ให้ยา อ่าฮะ อ้าวเสร็จแล้วทำยังไงดีอะ
ก็
สันนิษฐานโรคก็ไม่ได้
ค่ะ
หมอก็ไม่ไปหา
ค่ะ
แล้วจะคิดว่าตัวเองเป็นเกาต์
ค่ะคิดว่า
ซึ่งถ้าเป็นเกาต์ก็ต้องทานยา
ค่ะแต่ว่าคิดว่า ก็
ช่างมัน
ตัวเองยังไม่เท่าไหร่อายุยัง
อ่าฮะ
เดี๋ยวรออายุมากๆเราค่อยดูก็ได้มั้งอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าไม่รำคาญเหรอฮะขับรถก็เดี๋ยวล็อกนั่งเดี๋ยวก็
แล้ว พักค่ะหยุดพัก
อ๋อก็คือถ้าทิ้งระยะไว้สักครู่หนึ่งก็หาย
ก็หายค่ะหายเป็นปกติแต่ว่าส้นสูงนี้ใส่ไม่ได้นะคะเดินขึ้นบันไดอะไรเงี้ยก็จะ
อืม เจ็บ
ขาสั่นนะคะจะปวดตามข้อ
อืม อาจารย์นำไพ
ตอนนี้กำลังสงสัยเหมือนกันว่าเพราะว่ามันมาปวดที่ข้อศอกด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่เคยไปตรวจเลือดเลยว่า uric acid สูงหรือเปล่า
ตอนฝนไปตรวจความดันนี่คุณหมอก็เจาะทุกสิ่งอย่างนะคะแต่ไม่ได้พูดอะไรก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร
อืม ไม่ได้ระบุไว้
ค่ะ
บางทีเขาอาจจะไม่ตรวจยูริกก็ได้นะคะ
อืม
คือถ้าไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยจะได้รับการตรวจทุกอย่างนะคะแต่ว่าถ้าเป็นความดันเนี่ยคุณหมอก็อาจจะดูเฉพาะตัวที่เกี่ยวข้องอะไร
ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อืม
ไม่แน่นะเพราะว่ากำลังสงสัยเหมือนกันถ้าคุณพ่อเป็นเกาต์อะนะคะ
ค่ะ
คือถ้ามันปวดถ้าตะกี้บอกว่าเอ็นมันยึดหรือมันหดตัวเนี่ยนะคะ
ลองไปตรวจ ครับ
มันน่าจะปวดที่เดียวใช่ไหมคะหรือตัวที่ใช้งานแต่ถ้ามันลามไปที่ข้ออื่นๆนะคะแต่ข้อนิ้วมือนิ้วเท้าไม่ปรากฏ
แต่นี่ลาม อืม
ไม่ค่ะ
เพราะปกติเกานี่ถ้าเกิดมันจะเป็นข้อเล็กๆก่อนแต่ก็ไม่แน่นะอันเนี้ยมันไม่ใช่
มันจะเป็นข้อเล็ก อ่า
100%
ใช่ร่างกายเราไม่เหมือนกันนะฮะอ่ะคราวหน้าก็ต้องไปตรวจดูนะครับแต่คราวนี้ตอนนี้เนี่ยคือปวดข้อความดันสูง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทานยาความดันอยู่
ใช่ค่ะทานทุกวัน
อ้าวแล้ว มาเล่าให้อาจารย์ฟังหรือว่าใครแนะนำว่าจะต้องทานยังไง
ตอนแรกฟังเอ๊ะรู้สึกว่าเป็นโรคเดียวกับเราคือขับรถแล้วเขาบอกว่าเขาเมื่อยเวลาเขานั่งหน้าคอมอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็น
ครับ อืม
เหมือนครั้งที่แล้วพี่ผู้ชายอ่ะ
ครับ
ฝนก็เลยบอกว่า ถามพี่สาวว่าเขากินตัวไหน
อืม
ฝนอยากกินพี่สาวก็แนะนำให้กิน
อยากลองกินดู อ่าฮะแล้วทานสีอะไรฮะ
ค่ะ สีชมพูค่ะ
สีชมพู
สีชมพูอาร์ตินอกค่ะ
อ่าฮะ อ่า
ก็กิน พอกินได้สักประมาณ5-6 วันก็ กลับเข้าโรงพยาบาลอีกค่ะ ความดันขึ้นสูงมาก
ทานได้5-6 วันความดันขึ้น
สูงมากเลยค่ะ
มีสาเหตุไหม
ไม่ทราบอะค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าวันนั้น5 ทุ่มแล้วไม่สบายมากกลับเข้าไปโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าความดันขึ้นสูงมาก
ไปอดนอนออกกำลังกายหรือ
อาจจะมีส่ว
ทานเครื่องดื่มอะไรที่
นค่ะ
ใช่ไหมฮะอ่า
เสร็จแล้วกลับเข้าไปก็มาปรึกษาเข้ามาปรึกษาพี่สาวว่าเอ๊ะอย่างนี้เกิดจากที่เราทานบิมหรือเปล่า
ครับ อืม
พี่สาวบอกก็ไม่น่านะก็ลองทานต่อไปดู
เดี๋ยวลองถามอาจารย์เป็นไปได้ไหมครับ ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวแน่นอน
ไม่เกี่ยวกัน
นะเสร็จแล้วก็ทานต่อค่ะทานต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆจน
อืม
ความดันไม่มีละตอนนี้คือไม่ต้องทานยาความดันแล้ว ก็ทานตัวสีชมพูตัวเดียว
หมายถึงทานสีชมพูไป5 วัน ความดันขึ้นสูง
ความดันขึ้น เหนื่อยมากค่ะหายใจไม่ได้
จนต้องเข้าโรงพยาบาล
หาเข้าไปโรงพยาบาล
คุณหมอทำอะไรบ้างครับตอนนั้น
คุณหมอก็ให้ทานยาลดความดันลงแล้วก็นอนพักที่โรงพยาบาล
อ่า พัก
สักประมาณ3 ชั่วโมงค่ะความดันก็ลงก็กลับบ้านพอกลับบ้านเสร็จก็มารีบมาปรึกษาพี่สาวว่าเอ๊ะ
ก็ให้กลับ
มันเกิดจากเราบิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันตีกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ทานอันนี้เข้าไปหรือเปล่า อ่าฮะ อ่า
พี่สาวบอกว่าก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะ
มันไม่เกี่ยวอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนมังคุดอ่ะมังคุดฝรั่ง งาดำบัวบก
ใช่ แล้วก็ทานมาเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มตอนนี้เพิ่มเป็นน้ำมังคุดด้วย แล้วณตอนนี้คือไม่ต้องทานยาความดัน
ทานไป5 วันเข้าโรงพยาบาลออกจากโรงพยาบาลก็ยังทานต่อ
ค่ะ
แต่คราวนี้ไม่มีอาการอะไรละ
ไม่ความดันไม่ขึ้นลดหายไปเฉยๆ
ทานอยู่นานแค่ไหนถึงความดันเข้าสู่ระดับปกติฮะ
ตอนนี้ ขวดที่2แล้วค่ะ
ขวดที่สองก็ประมาณเกือบเดือน
จะกำลังจะหมด 2 เดือน
เกือบ ประมาณ
ฝนทานเช้า2 เม็ดอะค่ะ
เช้า2 เม็ด อย่างเดียว
อย่างเดียว
อ๋อถ้าเช้า2 เม็ดอย่างเดียวก็ประมาณเกือบเดือนเศษๆ2 เดือน
ค่ะ
ตอนนี้ความดัน
ปกติค่ะ
อันนี้คือไปตรวจล่าสุดมาแล้วเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ ตอนนี้112
112
ข้างล่างก็ประมาณ78 68อะไรเงี้ย
ข้างล่าง 78อันนี้สภาวะปกติแล้วใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
อย่างนี้จะสันนิษฐานอะไรดีฮะ
แล้วอาการ
อาการข้อ
อาการข้อยังปวดอยู่ค่ะแต่ว่าไม่มากเท่าเก่า ไม่
ล็อกนะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่ะ
ไม่ล็อกแล้ว
เดี๋ยวนี้ใส่ส้นสูงได้
คือเดินไม่ล็อกเหยียบคันเร่งไม่ล็อก
ค่ะ
อ่าฮะแต่ยังมี
ยังมีเจ็บบ้าง
เจ็บยังไงครับ
เหมือนถ้าเราขับรถนานเกินไปบางครั้งต้องขับประมาณ12 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ
โอ้โห คุณขับรถ12ชั่วโมง
ค่ะบางครั้งบางโอกาส
ตายล่ะยิ่งกว่า10 ล้ออีกนะฮะเนี่ย
ชอบ ชอบออกต่างจังหวัดนะคะชอบไปเที่ยวไปดู
ไม่แต่ว่ามันไม่ควรอยู่ในอากัปกิริยาเดิมๆนานเกิน2ชั่วโมงนะฮะ
บางครั้งต้องมีความจำเป็นที่ไปแล้วกลับเลยอย่างเงี้ยค่ะบางครั้ง12 ชั่วโมงไม่ได้พักไปกลับ
ไม้เดียวเลยเหรอฮะ
ค่ะมือเดียวขับคนเดียว
แต่ก็ยังมีแวะเข้าห้องน้ำห้องท่ามีนะ
ใช่ค่ะค่ะ
โอ้แต่ก็อันตรายมากนะฮะ อาจารย์ครับสันนิษฐานว่าเป็นอะไรดีฮะจากอาการที่ข้อขยับแล้วไม่ ยังมีอาการเจ็บอยู่
ก็เข้าใจว่าเป็นเพราะว่าท่านั่งมันอยู่ท่าเดียวอะนะฮะ
ครับ
แล้วมันเกร็งด้วยนะฮะมันก็เป็นไปได้แต่ก็ยังไงก็อยากจะให้ไปตรวจ เลือดดูกรดยูริกนะฮะว่า
อืม ครับ
ค่ะ
มันมีจริงไหมนะฮะถ้าไม่มีก็น่าจะสันนิษฐานแบบนั้นน่ะตะกี้ยังสงสัยอยู่ว่าที่ว่า5
อ่าฮะ
วันแล้วก็ความดันพุ่งชูดนั่นน่ะ
ขึ้นค่ะ
อันนี้ อาจจะเกิดจากมี activity เยอะนะฮะเพราะมันเป็นไปได้ถ้าเรามี
อืม
activity เยอะหรือมีความเครียดมีอะไรพวกนี้นะฮะหรือเครื่องดื่มบางอย่างที่ไปกระตุ้นนะฮะมันก็อาจจะทำให้เกิดได้เพราะว่าOperation
ค่ะ ค่ะ
BIM นี่มันจริงๆแล้วมันเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดอันนี้เราทดสอบมาแล้วนะคะซึ่งมันน่าจะทำปรับ
ครับ อืม
ระดับความดันได้ดี เพราะว่าเราพบว่าคนที่เป็นความดันสูงถ้าทานบิมร่วมด้วยเนี่ยมันจะคุมอยู่ได้ดีมากเลยนะ
ค่ะ
นั่นสิครับกำลังจะเรียนอาจารย์ต่อเนื่องว่าการที่หลอดเลือดยืดหยุ่นดีขึ้นเนี่ย มันมีข้อดีอย่างไรต่ออาการของคนที่เป็นโรคความดัน
โดยปกติเนี่ยหลอดเลือดมันจะต้องยืดหยุ่นอยู่แล้วใช่ไหมฮะที่มันจะบีบให้เลือดขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อืมอืม
คนที่ความดันสูงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วหลอดเลือดมันจะ
แข็ง
แข็งตัว
อ่าฮะ
นะฮะพอหลอดเลือดแข็งเนี่ยการบีบเลือดไปสู่จุดต่างๆมันจะลำบากขึ้นหัวใจก็จะต้องปั๊มแรงขึ้น
อืม
พอมันปั๊มแรงขึ้นความดันมันก็สูง
อืมอืมทุกวันนี้ความดันปกติดี
ค่ะ ปกติดีค่ะ
นะฮะก็รับประทานต่อเนื่อง
ค่ะยังทานอยู่
อย่างนี้ต้องเปลี่ยนสูตรหรือว่าปรับสูตรนะฮะอาจารย์
ใช้ต่อใช้ต่อถ้าใช้วันละ2
ค่ะ
เม็ดก็พอก็ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว
เปลี่ยนเป็นสีเขียวได้
ได้ ครับ
ตอนนี้ทานผสมกัน
อ๋อดีครับถูกต้องเลย
ตอนเย็นเป็นสีเขียวตอนเช้า
เช้าสีชมพูเย็นสีเขียว
ค่ะ ค่ะพี่สาว
ถูกต้องนะ
ไม่ตีกันนะ
ก็กินคนละเวลา
กินคนละเวลา
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ